Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom. Boom, boom, boom.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNGYUT Channel นะครับผม โอเคครับผมวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับผมก็วันนี้นะฮะเราจะมาพาเจ้าแทงค์ท็อปมาสเตอร์นะฮะเราจะมารีวิวเจ้าแทงค์ท็อปมาสเตอร์นะฮะแล้วก็พาเจ้าแทงค์ท็อปมาสเตอร์เนี่ย ไปลุยในไต่เขากันนะครับผมในไต่เขามันก็จะเป็นคอซอมบี้แมนนะฮะเราไปดูว่าเจ้าแทงค์ท็อปมาสเตอร์เนี่ยมันจะอึดถึกทนขนาดไหนแล้วก็มันสำคัญสำหรับทีมฮีโร่ในตอนนี้ขนาดไหนนะฮะเออในตอนนี้ซึ่งที่มันถึงกาลเวลาที่เจนอตล่างสองจะเข้ามาแล้วนะครับผมในวันที่หนึ่งนี้เนี่ยฮะเออเออเอาสิเจนอตมาแล้วแทงค์ท็อปจะไปยังไงอ่ะจะอยู่ยังไงอ่ะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูเจ้าแทงค์ท็อปกันเลยนะครับผมว่าแทงค์ท็อปตัวนี้เนี่ยมันมีค่าพลังค่า เอช พี ความเก่งกาจของมันเนี่ยจะขนาดไหนนะครับผมใน ไอ ดี เซิร์ฟ สองหนึ่งศูนย์ ไอ ดี นี้นะครับผมโอเคครับผมไปฮะเราไปเลยฮะพาเจ้าแทงค์ท็อปเดินไปเดินไปเอ้ยเดี๋ยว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 เรามาดูอ่า status ของมันกันก่อนกันละกันนะครับผมสำหรับเจ้าแทงค์ท็อปนะฮะก็ ตอนนี้นะครับผมอ่าไอเทมเฉพาะแค่สามดาวเท่านั้นนะฮะแต่ตาเฉพาะเนี่ยฟาดไปหกดาวเลยนะครับผมสำหรับ อ่าเจ้าแทงค์ท็อปหกดาวเหลืองสามดาวม่วงตัวนี้นะครับผมดาวก็คงจะไม่อัพแล้วนะครับผมสำหรับดาวม่วงเอาแค่นี้นะครับผมอ่ะส่วนของที่ใส่ก็จะเป็น เอช พี กับ เอช พี เปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมสองชิ้นนะฮะแล้วก็ตามด้วย เอช พี ความเร็วอีกสองชิ้นนะครับผมเพราะว่าเราจะให้เจ้าแทงท็อปเนี่ยเป็นตัวเปิดนะครับผมตัวเปิดไฟนะครับผมตัวตัวเปิดคอนะฮะเออเพราะว่าแทงท็อปเนี่ยมันเล่นในทีมฮีโร่นะฮะมันต้องใช้กับคอซอมบี้แมนนะครับผมมันก็จะเธอทุยมันก็เลยจะต้องที่ทำให้เปิดก่อนเพื่อสร้างโล่เอาลูกไฟด้วยแล้วก็สร้างโล่ให้กับเพื่อนด้วยนะฮะโล่ของมันเนี่ยคือ ยิ่งเลือดเยอะโล่มันก็ยิ่งทนขึ้นไปอีกนะครับผมอ่าเราไปดูการ์ด buff นะการ์ด buff ตัวนี้คือการ์ด buff เอช พี นะครับผมค่า status ก็ รีหาพลัง เอช พี แค่สองช่องนะครับผมสำหรับค่าการ์ด buff ตัวนี้นะครับผม ก็ออฟพิเศษมันจะเป็นออฟโลนะครับผมออฟโลนะครับผมตอนโล่คุ้มกันเนี่ยถูกลดนะฮะจำนวนถูกลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ลดไปเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นค่า เอช พี ให้กับเจ้าแทงค์ท็อปมาสเตอร์นะครับผมสำหรับอ่า การ buff ตัวนี้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมที่ใส่ให้พวกเจ้าแทงค์ท็อปหรือซิลเวอร์แฟงได้นะครับผมสำหรับการ์ด buff ตัวนี้นะครับผมส่วนการ์ด buff ฮีโร่นะครับผมก็ ใช้เป็นโบนัส เอช พี หนึ่งแถวแล้วก็พลัง เอช พี สองแถวนะเน้นที่ เอช พี ไปเลยนะครับผมอันนี้ก็รีมา เอช พี สองแถวพลังโจมตีหนึ่งแถวนะฮะก็ ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับการ์ด buff แล้วก็อุปกรณ์แล้วก็การ์ดพิเศษนะฮะทีนี้ เราไปดูที่ทักษะของมันนะครับผมทักษะของมันเนี่ย หน้าแรกทักษะนะครับผม LUNGYUT เนี่ยปลดไว้หมดทุกอย่างเลยนะครับผมคือตันแล้วฮะในหน้าแรกนะครับผม ส่วนการ์ดเอ่อส่วนแผ่นแผ่นทักษะเนี่ยใส่เป็นแผ่นหัวใจนะฮะเลเวลสี่เท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ ทักษะหน้าสองนะครับผมก็ตันเหมือนกันนะครับผมตันแล้วก็ใช้เป็นแผ่น แผ่นแทงทะลุนะครับผมก็เลเวลสี่นะจริงๆจะทำเป็นเลเวลห้าก็ได้นะครับผมอ่ะทำไปเลยก็แล้วกันนี่เนี่ยไปครับผมเป็นแผ่นแทงทะลุเลเวลห้าไปแล้วนะครับผมก็พลังขึ้นมาอีกหนึ่งกระจึงนะครับผมส่วน อีกอันนึงก็เป็นแผ่นต่อต้านนะครับผมแผ่นต่อต้านเลเวลห้านะครับผม แล้วก็ทักษะในหน้าสามเปิดผมเปิดมาผม คือผมพยายามอัพนะครับผมเราเนี่ยอัพทรหดไม่ย่อท้อ skill passive ตรงนี้คือ สิบทับสิบ นะครับผมแล้วก็พวก เอช พี เนี่ยอัดไปหมดเลย สิบทับสิบ นะครับผมเน้นจริงๆนะสาม สามตัวนี้นะครับผม เอช พี ที่เป็นรูปหัวใจแล้วก็ทรหดไม่ท้อนะครับผมอ่าสำหรับเจ้าแทงค์ท็อปมาสเตอร์นะครับผม โอเคครับผมทีนี้นะฮะ เราจะเอาแทงค์ท็อปมาสเตอร์เนี่ยไปลองตีใน arena สุดยอดนะครับผมก็ไม่รู้จะตีได้เท่าไหร่นะเพราะมันต้องใช้เพชรเยอะมากๆเลยนะฮะ line up ของเราก็จัดเป็นตามนี้นะครับผมใช้แทงค์ท็อปเปิดก่อนนะฮะแล้วตามด้วยกาโร่เปิดอันดับสองแล้วก็ตามด้วยคิงเป็นอันดับสามนะฮะแล้วก็ใช้เจ้าซิลเวอร์แฟงนะครับผมคอยมาสร้างโล่ให้อีกทีนึงเนี่ยผมคือโล่ในโล่นะฮะเป็นซิลเวอร์แฟงกับแทงค์ท็อปนะครับผมเออ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเปลี่ยนเอาลินลินลงมาดีกว่ามาเอาลินลินลงมา ดีกว่านะลินลินห้าดาวลองดูนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากใครก่อนดีเลยนะฮะเราเน้นที่แบบว่า จากเซิร์ฟอื่นดีกว่าเราจะไปตีคนจาก เซิร์ฟอื่นดีกว่านะคือมันรวมตั้งแต่ รวมเยอะมากๆเลยนะครับผมสำหรับ การรวมเซิร์ฟครั้งนี้นะครับผมอันนี้เป็นผู้เล่นจากเซิร์ฟสองหนึ่งหนึ่งนะครับผมแอสตานะครับผมไปฮะเราไปตีเจ้าแอสตากันดูนะครับผม พลังสิบสองล้านกันเลยทีเดียวมาครับผมจังหวะนี้เป็นแทงท็อปของ LUNGYUT เปิดก่อนไปแล้วครับผมแทงท็อปโอปลัสครับบรูด ล้านสามนะครับผมสร้างโล่ครับผมโอ้โหกาโล่เขาก็นั่งข้างแรงนะเคาะแล้วแตกเลยนะครับผมมา แฟดประกายแสนเปิดมาครับผมนี่โดนเคาะโล่หายเลยครับผมกาโล่ LUNGYUT เคาะโล่หายนี่เนี่ยเคาะไปอีกหนึ่งดอกครับผมมา ดูกาโล่ของเขานะครับผมปล่อยหมัดมานะครับผมบุบบับบุบบับบุบบับเท่าไหร่ครับเก้าล้านโอ้ my god แรงจัดเลยครับผมแทงท็อปไอ้ทุยไม่ใช่แทงท็อปนะกาโล่นะผมเก้าล้านมาดูกาโล่ LUNGYUT ครับผมเท่าไหร่แบมเข้าไปโอ้ยแปดล้านโลครับเบากว่าเขาอีกครับโอ้ my god คิงเอนจินของเราครับเข้าไปปิดงานฮะแบมเรียบร้อยอ้าว ไม่โอ้โหคิงอุ้ยกาโล่เขาค่อนข้างเด็ดเลยนะครับผมคนนี้อือโอ้โหเคาะแรงจัดเคาะเก้าแสนนะฮะอือนี่เนี่ย LUNGYUT เคาะไปล้านแปดฮะ ตากชายตีไปหนึ่งดอกครับผมแสนสี่เคาะมาล้านหกครับโอ้โหโอ้โหดูดูแทงท็อปมา แทงท็อปนี่คือแบบเลือดยังเต็ม max อยู่เลยนะครับผมสำหรับแทงหมาครับผมแทงท็อปไถฮะจังหวะนี้ เรียบร้อยไหมครับผมหายไปแล้วโอ้โหครับโล่ไม่แตกครับผมโล่ยังจู่ด้วยเลยครับผมค่อนข้างอึดถึกทนกันเลยทีเดียวนะครับผมบรัมก็เรียบร้อยครับผมหนึ่งรายฮะสั่งเก็บไปแล้วนะครับผมจากเซิร์ฟสองหนึ่งหนึ่งนะฮะ แห้วน้อย แห้วน้อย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 อย่างนั้นน่ะเหรอ เซิร์ฟไหนฮะแห้วน้อยจากเซิร์ฟสองศูนย์สี่นะฮะเราไปจัดการแห้วน้อยกันนะครับผมคือมันรวมเซิร์ฟตั้งแต่เซิร์ฟสองศูนย์สี่เลยนะครับผมถึงสองหนึ่งสองอะครับหรือสองหนึ่งสี่นี่แหละไม่แน่ใจนะครับผมแบบ ไปฮะเราไปจัดการแห้วน้อยกันหน่อยก็แล้วกันนะฮะ มาครับผม ไถไปฮะแทงท็อปโอบรัสเปิดไปก่อนจังหวะแรกครับแบม ล้านสองนะฮะ โล่ไม่แตกครับโอ้โหคือถ้าเกิดใครปั้นแทงท็อปไม่สุดเนี่ย เออไม่ใช่สิถ้าเกิดใครปั้นกาโล่ไม่สุดนะครับผมก็จะสามารถเคาะโล่แทงท็อปไม่แตกนะครับผมแทงท็อปตัวนี้ค่อนข้างดีเลยแบมกาโล่ LUNGYUT เก้าล้านเก้านะครับโอ้โหแรงจัดเลยนะฮะ มาคิงเอนจินไปเท่าไหร่ฮะ แบม เรียบร้อยเคาะไปไม่เป็นไรฮะ กาโล่เขาปล่อยหมัดมาครับผมบึ้ม สี่ล้านหก ขอกลับไปฮะ จังหวะนี้ครับผมนี่แน่ซอมบี้แมนยิงไปอือครับผมเคาะมาแปดแสนนะ ซอมบี้แมนยิงมาลินลินก็หิวเลือดนะฮะโอ้โห passive ของมันนี่คือหิวเลือดเลยนะฮะ ช่วยให้เพื่อนหิวเลือดนะฮะนี่แน่ นี่เนี่ยเคาะไปครับผมเรียบร้อยครับซิลแฟงนอนคุยกับรากมะม่วงแล้วฮะดูแทงท็อปครับผมแทงท็อป แทงท็อปถ่ายไปล้านหนึ่งครับผมเรียบร้อยครับผม ไปมันไม่ค่อยตึงเท่าไหร่เราไปตีกับท็อปอันดับ สองกับอันดับสามกันหน่อยกันแล้วกันนะฮะ เริ่มจาก อันดับสองเพชรสามร้อยโอ้ my god ไปฮะ โอ้โหเปลืองเพชรนะเปลืองเพชรไปครับมาดูกันว่าเราจะชนะหรือเปล่านะครับผมไปฮะ โอ้โหแทงท็อปเขาเกิดเปิดก่อนนะแทงค์ท็อปมาสเตอร์เปิดมาบรุดนี่แน่ล้านหกค่อนข้างแรงนะLUNGYUTเคาะไปดูครับแทงท็อปเขาก็ค่อนข้างอึดเลยนะคนนี้ ค่อนข้างเจ๋งเลยปั๊มล้านเจ็ดล้านเจ็ดไม่โอ้โหโลแตกครับผมเจ็บอยู่นะเนี่ย LUNGYUT ปล่อยหมัดไปครับบูมบูมบัมแบมไปที่เท่าไหร่เก้าล้านห้านะครับผม โดนเคาะไปครับโล่ไม่แตกนะโล่ไม่ต่อค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะดูกาโล่ของเขาบ้างนะครับบึ้มเข้ามาเจ็ดล้านหกนะครับผมเอาอะไรครับผมแทงท็อป LUNGYUT ก็ยังไม่เป็นไรนะติดกระดูกหักนะฮะทีนี้เป็น King Engine มานะครับผมแบม สามล้านหนึ่งแทงเอ่อกาโล่เขาตายเลยนะครับผม นี่เนี่ยเคาะหน้าไปหนึ่งทีครับผม ไปฮะ จังหวะนี้นี่เนี่ยเคาะไปอีกหนึ่งทีครับผมเคาะแรงนะนี่เนี่ยคือแทงท็อปนี่คือแบบอย่างอึดเลยนะฮะ อึดมากๆนะแทงท็อปอบรัดมาครับผม ค่อนข้างแรงเคาะไปครับผมหนึ่งทีฮะ แทงท็อป LUNGYUT ครับผม ไถเข้าไป ล้านสี่ครับผมตายเลยนะครับผมสำหรับเจ้าดำนะฮะปล่อยหมัดกาโล่ไปหนึ่งดอกแบมดูแทงท็อปครับ แทงท็อปเขานี่ยืนยืนอย่างอึดนะคือเขาปั้นมาสุดมากเหมือนกันเลยนะฮะเหมือนกับ LUNGYUT เลยนะครับผมสำหรับ อ่าเซโนนะครับผมเซโนดินนะครับผมชื่อของเขาโอ้โหเรียบร้อยครับผมชนะไปนะครับผม ไปครับผมทีนี้เราไปลุยกับอันดับสองนะครับผมแต่ก่อนเนี่ย สองคนเนี้ยอันดับสองแล้วอันดับสามเนี่ยคือแบบ ตีกับ LUNGYUT ทุกวันเลยนะครับผมต้องใช้เพชรทุกวันเลยนะครับผมคือแบบ ต้องซัดกันแบบ สลับกันคนละดอกนะฮะ ไปครับผมมาเจอกับแทงท็อปแทงท็อปเจ้านี้เจ็ดดาวนะฮะ แทงท็อปเขาเจ็ดดาวแทงท็อป LUNGYUT หกดาวนะฮะเรามาดูกันครับโอ้โหโดนเคาะไปลงไปตายครับผมแทงท็อปของเขาไถมาฮะ สองล้านสี่ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะนี่เนี่ยเคาะไปล้านแปดโล่แตกไปแล้วนะฮะผมติดกระดูกเหลืองด้วยนะฮะจรวดอันลอยมาครับผมจังหวะนี้แบมเข้าไปโอ้โหหนึ่งล้านนะจรวดอันลอยแรงจัดฮะเคาะกลับไปนะผมโดยกาโร่ทีนี้กาโร่เขา ulti มาครับผมเท่าไหร่ฮะ ห้าล้านเก้าครับผมโอ้โหลินลินตายโอ้โหทำลินลินของข้า ขอ LUNGYUT ปล่อยหมัดไปบ้างครับ แบม สิบล้านโอ้โหแรงจัดๆนะไม่มี buff อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับผมแต่ก็ค่อนข้างแรงทีเดียวครับ King Engine ไป หกล้านสองครับนี่โอ้โห โดนเคาะไปครับผมแทงท็อป LUNGYUT ก็ยังคอยสร้างโล่ให้กับเพื่อนอยู่ข้างหลังอยู่นะครับตอนนี้คือแทงท็อปหกดาวกับแทงท็อปเจ็ดดาวมาดวลกันนะนี่แน่กาโลไล่เคาะไปฮะจังหวะนี้ มา แทงท็อปโอบลัด เรียบร้อยโดนเคาะไปนะฮะ แทงท็อปเจ็ดดาวเขาไถมาฮะ ล้านหกครับผมทีนี้เนี่ยฮะเป็นกาโล LUNGYUT เคาะไปใกล้ตายแล้วครับผมเลือดเลือดเหลือกระจึงหนึ่งนะฮะแทงท็อปเข้ามานี่ไม่ใช่แทงท็อปนะกาโลพูดผิดนะฮะขออภัยทีนี้ครับผมกาโล LUNGYUT ครับผมปัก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 อืมสี่ล้านสองครับผมตายไปแล้วครับผมแทงท็อปเจ็ดดาวตายไปแล้วนะครับผม ปิดเกมครับผมก็นี่เลยครับผมการที่มีแทงท็อปคอยยืนสร้างโล่ให้กับเพื่อนอยู่ข้างหลังนะฮะก็จะทำให้แถวหลังของเราเนี่ยอดทนแข็งแกร่งยิ่งขึ้นเลยนะครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมสำหรับ OnePunchman ในการพาเจ้าแทงท็อปของ LUNGYUT เนี่ย ไปในภูเขาไฟอเวจีนะครับผมไม่ใช่ภูเขาไฟอเวจีนะฮะเป็น อ่าโหมดไต่เขานะครับผมหรือเรียกว่า arena สุดยอดนะฮะก็ เป็นยังไงกันบ้างครับผมก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับผมสำหรับช่อง LUNGYUT Channel นะครับผมห่างหายไปนานเลยนะครับผมก็ วันนี้ที่ยกเจ้าแทงท็อปขึ้นมารีวิวนะครับผมเพราะว่าแทงท็อปเนี่ยล่าสุดตอนล่าสุดเนี่ยเหมือนว่าจะโดนยำเละเลยนะครับผมกระดูกกระเดี่ยวแตกไปหมดเลยนะฮะอาจจะถึงกับตายเลยก็ได้นะครับผมเขาเป็นคนที่เสียสละเพื่อพ้องเพื่อเหล่าฮีโร่ rank S นะครับผมก็ ช่วยเพื่อนไว้นะครับผมให้เจ้าหมูอ้วนนะครับผมขว้างเจ้าหมูอ้วนออกไปจากสนามรบนะฮะแล้วก็ทำให้ตัวเขาเนี่ยโดนจักรพรรดิหน้าปวกนะครับผมยำเละเลยนะครับผมก็น่าสงสารทีเดียวนะครับผมอ่าโอเคเรียบร้อยกันไปนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNGYUT Channel ด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย